สวัสดีตอนดึกๆนะครับ คือตอนเนี้ย ดึกมากแล้ว จะให้ซ้อมกลอง เวลาดึกตอนนี้ คือทุกคนก็หลับหมด แล้วถ้าให้ตีแป้นซ้อม เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะ แป้นซ้อมมันอาจจะดังไม่เท่ากลองก็จริง แต่สำหรับคนที่อยู่บ้านเล็กๆ หรือมี มีลูก หรือมีคนที่กำลังนอนหลับอยู่อะ มันก็กวนเขาใช่ไหม ผมมีวิธี วิธีการซ้อมที่มันเงียบมาก เรารู้กันว่า โอเค อาจจะตีหมอน แต่บางที ตีหมอนมันก็ดังปุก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 เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตีให้ดู ตีหมอนมันก็มีเสียงนะ ถูกป่ะครับ ลองดูวิธีนี้ดู นี่ จับไม้ อย่างนี้นะครับ ก็คือจับที่หัวไม้อะ ใช้อย่างนี้ เงียบกว่าเยอะเลย เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่ อยู่ในบ้านที่มีคนอื่นอยู่ด้วย ไม่อยากรบกวนคนอื่น หรือบางทีเรานั่งดู นั่งดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ย ก็ตีเหมือนตีแป้นนะครับ single double paradiddle หรือ rudiment ต่างๆ ซ้อมได้หมด และมันเงียบมาก มันผมว่ามัน มันเพลินอะ แล้วเป็นเล่นไปอย่าง burn อะอย่างเมื่อยนะจริงๆ เหมือนคือแบบเหมือนตีหมอนเลยอะ อันนี้ฝึกข้อมือใช่ไหมครับ ฝึกนิ้วก็ได้นะ เห็นไหม คือได้ทั้ง finger ได้ทั้ง wrist เลย คือแบบว่า เอาวิธีนี้ไปฝึกกันตอนกลางคืน โอเค?